สวัสดีครับนักเรียน วันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในชั้นประถมศึกษาปีที่2ก็ได้กลับมาหานักเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ครูก็ขออนุญาตถอดแมสนะครับ นักเรียนครับ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่อง เกี่ยวกับ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ นักเรียนดูภาพนะลูกนะครับ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันจะมีหลายอย่าง แต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่2เนี่ย มันจะ เรียนเกี่ยวกับเรื่อง แผนผัง ซึ่งเราอธิบายไปแล้วคราวที่แล้วนะครับ แผนผังแล้วมีใบงานด้วยนะครับ แผนผัง แผนที่นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องแผนที่ เข็มทิศ ลูกโลก ภาพถ่ายทางอากาศ และภาพถ่ายดาวเทียม อันนี้มีแค่นี้เองนะครับ เราจะไปทีละเรื่องกันนะครับ เรื่องแรกได้สอนไปแล้วในครั้งที่1นะครับ ดูเรื่องสิ่งแวดล้อม ทบทวนสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดูเรื่องแผนผัง นะครับ แผนผังทำไปแล้ว แผนที่ วันนี้เรื่องแผนที่นะครับ เข็มทิศ ถ้านักเรียนกลับมาเรียนด้วย นักเรียนก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับทิศนะครับ ลูกโลก ภาพถ่ายทางอากาศ และภาพถ่ายดาวเทียมนะลูกนะ ต่อไป ทำไมเราถึงต้องเรียนนักเรียน ต้องคิดแน่ๆเลยครับว่าทำไมเราถึงต้องเรียน เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ นักเรียนดูง่ายๆลูก ในภาพที่คุณครู ชี้เนี่ยนะครับ บ่งบอกถึง ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ ประเทศลาว เขมร และเวียดนามอยู่ด้านนี้ มันจะเป็นเกี่ยวกับ สีขาวๆนี่ก็คือพายุ มันจะเป็นแบบใหญ่โตมโหฬารมาก กำลังเดินทางที่จะเข้าถล่มประเทศเวียดนาม กัมพูชาและเข้าไทยนะครับ เราไม่สามารถหยุดยั้งภัยธรรมชาติได้ แต่เมื่อเรามองอยู่ข้างบนเนี้ยมันเป็น เรามองอยู่ข้างบนนี้ก็คือดาวเทียม ซึ่งถ่ายภาพลงมา คนประเทศเวียดนามก็สามารถที่จะรู้ได้ แล้วก็อพยพ หนีภัยเกี่ยวกับภัยธรรมชาติอันนี้ได้ เพราะตอนนี้ประเทศเวียดนามยังไม่รู้เลยว่ากำลังมี สิ่งต่างๆ ในทะเล ในมหาสมุทรกำลังมุ่งหน้าเข้าหาเขา แต่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตได้ นี่คือปัญหานะครับ และ เป็นสิ่งที่ดีก็คือมนุษย์สามารถที่จะนำเครื่องมือเหล่านี้มาช่วยป้องกันที่จะไม่ให้เกิดภัยธรรมชาติหรืออันตรายกับตัวเราเองได้นะครับ ต่อไป ลักษณะทางกายภาพอันนี้ถ้าเกิดครูพูดถึงลักษณะทางกายภาพขึ้นมา ความหมายก็คือนักเรียนเห็น ภาพแผนที่ประเทศไทยไหมลูกจะมีสีหลายสีทีเดียวนะครับดูลักษณะของสีที่ลูกศรชี้ไปลักษณะสีต่างๆเช่นอันนี้สีเขียวอันนี้จะเป็นลักษณะของพื้นราบหรือที่ราบลุ่มที่ครูเคยสอนแล้วก็นำภาพให้นักเรียนดูแล้วนะลูกนะว่าเป็นลักษณะยังไงต่อไปสีน้ำตาลเข้มๆนี้ก็คือภูเขานะครับอันนี้ก็คือภาพถ่ายลักษณะทางกายภาพสีเหลืองๆนี่ก็คือสูงเหมือนกันก็เป็นที่ราบสูงนะครับอย่างเช่นภาคอีสานของประเทศไทยนะลูกนะแล้วด้านขวามืออันนี้ เราไปทางภาคเหนือเลยจะมีเทือกเขาต่างๆ เป็นลักษณะที่ เป็น เข้มถ้าเข้มมากเท่าไหร่ความสูงก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับอันนี้มันสามารถบ่งบอกได้ว่าเราสามารถรู้ว่า ทางภาคเหนือมี ภูเขาและที่ราบที่เป็นที่สูงเนี่ยมากมายทีเดียวนะครับ ต่อไป อันนี้เรามาทบทวนเรื่องทิศนิดนึงนะครับ นักเรียนทราบใช่ไหมครับว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศไหนทิศตะวันออกซึ่งเราแขนขวาไปชี้ที่ทิศตะวันออกหน้าของเราก็จะไปเป็นทิศเหนือตรงข้ามกับทิศตะวันออกก็จะไปเป็นทิศตะวันตกนะครับและ ทิศเหนือด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศใต้เมื่อนักเรียนหลงป่านักเรียนก็สามารถตื่นขึ้นมาแล้วนักเรียนก็สามารถรู้ได้จากว่าพระอาทิตย์ ขึ้นทางทิศตะวันออกเราใช้แขนขวาลูกนักเรียนครับแขนขวาของนักเรียนอยู่ไหนชี้ไปทางนั้นตรงข้ามคือทิศตะวันตกทิศเหนือที่หน้าหลังเราและก็ทิศใต้อยู่ด้านหลังของเรานะครับ อันนี้เราดูง่ายๆนะครับ ต่อไปเรามาดูวันนี้เราดูเรื่องแผนที่และการใช้แผนที่นะครับ ในโลกของเราทำไมเราจะต้องดูแผนที่และของเรานะครับแผนที่เป็นสื่อ รูปแบบหนึ่งที่แสดงลักษณะต่างๆบนพื้นผิวโลกโดย มีส่วนให้เล็กๆลงไปด้วยมาตรฐานและการใช้สัญลักษณ์แสดงต่างๆเพื่อที่จะเข้าใจง่ายนะครับ เราจะเดินทางไปที่ไหนถ้าเราไม่มีแผนที่ เราไปหลงแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเขาทำแผนที่เพื่อที่จะทำให้เราเดินทางได้ง่ายดูแผนที่ถนนในประเทศไทยโลกอันนี้เป็นจังหวัดนครราชสีมานะครับลักษณะของเขาก็คือเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นลักษณะของแม่น้ำนะครับ แม่น้ำผ่านจังหวัดนครราชสีมาเลยเส้นสีแดงอาจจะเป็น เขาในแผนที่มันจะบ่งบอกว่าอันเนี้ยลักษณะคืออะไรนะครับตำบลหมู่บ้านเขื่อนต่างๆเห็นไหมลูกนะครับสนามบินจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชก็มีนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเอง นี่ครับประโยชน์ของการใช้แผนที่นักเรียนรู้ว่าอุ๊ยเราจะควรเรียนไปทำไมนะครับนักเรียนใน โทรศัพท์มือถือเราก็จะมีแอป Map นะครับ Google Map หรือ Map ต่างๆได้หรือจะมีสามารถบอกเราได้ขับรถไปก็คือจะมี Siri ใช่ไหมครับนักเรียนเรียกว่า Siri เขาจะนำทางเราได้นะครับอันนี้อันที่สองก็คือเป็นแผนที่ที่ คนสามารถติดเอาไว้แล้วก็สามารถดูได้ว่าจะเดินทางไปทางไหนนะครับลักษณะใหญ่ไม่ใช่แผนผังนะลูกแผนที่อันนี้ก็เป็นแผนที่ครับแผนที่ของรถไฟฟ้า BTS ต่างๆ MRT นะครับอันนี้ถ้า ไปต่างประเทศเนี่ยควรจะต้องใช้เลยนะครับแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสีๆต่างๆนะครับอย่าง BTS MRT ของประเทศต่างๆเขาก็จะแบ่งไว้ข้างล่างก็จะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินทั้งนั้นเลยนะครับเราวิธีการดูแผนที่เราใจเย็นๆและดูไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับอันนี้ตัวอย่างแผนที่ให้นักเรียนรู้นะครับดูด้านหลังคุณครูเนี่ยจะเป็นลักษณะของรถยนต์ที่วิ่งจากกรุงเทพมหานครไปทางเส้นทางไหนๆเห็นไหมครับไปทางเหนือไปทางใต้มันจะมีเส้นเพชรเกษมไปเส้นพหลโยธินนะครับ ต่างๆนะครับสายเอเชียนะครับอันรูปที่2อันนี้คือการแบ่งจังหวัดแต่ละจังหวัดในประเทศไทยเป็นสีต่างๆและอันที่3เป็นการแบ่งภาคนักเรียนเห็นภาคไหมลูกภาคต่างๆจะเป็นภาคเหนือสีเขียวสีส้มอ่อนๆสีเหลืองเป็นภาคกลางและสีฟ้าเป็นภาคใต้อันนี้คือการดูลักษณะของแผนที่นะครับ ต่อไป ลักษณะในแผนที่เป็นสิ่งกำหนดเพื่อแสดงสิ่งต่างๆจะอธิบายถึงคำอธิบายประกอบแบ่งได้3ประเภทนะครับ อย่างเช่นนักเรียน ดูภาพแรกนิดนึงนะลูกนะอันนี้จะเป็น สนามบินนะครับรูปสนามบินอาจจะคุณครูอาจจะ แค่เป็นนิดนึงนะครับอันนี้เป็นสนามบินนะครับจะรูปมีเครื่องบินนะครับมีจุดศูนย์กลางก็คือสนามบินนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของโรงเรียนนะลูกนะเป็นลักษณะของโรงเรียน ลักษณะทางรถไฟนะครับ ทางรถไฟ แล้วก็ทางแม่น้ำในแผนที่จะบ่งบอกหมดทุกอย่างเลยคุณครูไปอยู่ข้างบนก่อนดีกว่านะลูก ดีมากเลยครับ ต่อไป อันนี้ก็คือบึงทะเลสาบในแผนที่นะครับทะเลทรายเป็นทุ่งนาเป็นพื้นที่ชื้น นะครับ การดูแผนที่นะครับ ดูจากแผนที่กรุงเทพมหานครเรามาดูกันกรุงเทพมหานครนะลูก เห็นไหมครับกรุงเทพมหานคร เราโรงเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยคือพญาไทจะอยู่กลางกรุงเทพมหานครเลยแล้วก็จะเป็น ส่วนต่างๆของเขตต่างๆในกรุงเทพมหานคร ออกจากไปผ่าลงมานี่ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับผ่าออกไปต่างๆอันนี้ กรุงเทพมหานครนักเรียนจะสังเกตลูกในแผนที่ทุกแผนที่จะมีตรงนี้ครับลูกเห็นไหม ตรงแผนที่ทุกแผนที่นะครับจะมี ทิศนะครับบ่งบอกทิศแล้วนักเรียนไม่เข้าใจตรงนี้นักเรียนไปดูรายละเอียดได้ ว่ามันคืออะไร ต่อไปการระบุข้อมูลทางภูมิศาสตร์ระบุตำแหน่งเขตราชเทวีที่ครูบอกไปแล้วเขตราชเทวีอยู่กลางใจกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ และระบุเขตบางขุนเทียนอยู่ไกล เขตหนองจอกก็ไกลขึ้นนะครับ อันนี้ภาพอาจจะซ้อนนิดนึงนะลูก นะครับ อันนี้เรามาทำใบงานกันนะครับวันนี้ครูก็มีใบงานให้นักเรียน ดู นะครับใบงานนะครับจะเป็น จังหวัดหนึ่งจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีต่างๆเลยลูกมันจะมีของต่างๆนักเรียนดูทางด้านขวามือของนักเรียนก็จะเป็นลักษณะของ สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ของภาพต่างๆเช่นถนนแม่น้ำอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับและนักเรียนก็นำมาตอบในใบงาน นะครับค่อยๆทำค่อยๆดูลูกนะครับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับไม่ต้องเครียดนะครับเวลานักเรียนกลับมาเรียนที่ในโรงเรียนครูก็จะอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งครับลูก อย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะครับ